สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคย eFootball 2026 นะผมหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมาเกือบอาทิตย์นะวันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับวันนี้อาจจะได้ยินเสียงฝนนิดนึงนะผมว่าวันนี้ฝนตกนะวันนี้ผมมีนี่นะครับเปียร์เอเมริกโอบาเมยองนะผมร่างโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับร่างนี้ผมเล่นไปแล้ว21 เกมนะครับยิงไป 16 ประตู 2 แอสซิสต์นะผมต้องบอกเลยว่าร่างนี้เป็นร่างที่โกงเหี้ยๆเลยนะครับผม สำหรับใครที่อยากได้นะผมก็ว่ามันไม่มีแล้วอ่ะมันมีแค่รอบเดียวนะก็คือ คุณต้องติด top ล้านนะผมแล้วก็รอซีซั่นใหม่รอซีซั่นนี้ผมคุณต้องติด top ล้านนะครับจะได้ใครวะลืมละเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะเนี่ย เออถ้าจบ top ล้านซีซั่นนี้ก็ได้ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น top ล้านซีซั่นที่1นะที่ซีซั่นที่2นะครับผม ซีซั่นแรกเป็นอิสโก้นะครับ โอเคครับผมร่างนี้เป็น ทีม โอลิมปิกมาร์เซย์นะ ผมปรับเป็นภาษาไทยป่ะผมก็ลืมเลย อันนี้เป็นนักล่าดักยิงก็คือโกบเชอร์แหละผมจำได้นะ อันนี้ก็เป็น stat ของ โอบาเมยองนะผมมี เรตติ้ง overall rating อยู่ที่102นะผมแล้วก็การรับรู้คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่ทราบนะเรื่องภาษาอังกฤษนะ เออ ผมพอดีผมไปเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วผมก็ลืมนะครับ อันนี้ความเร็วอยู่ที่94แล้วก็ speed ต้นอยู่ที่95บอกเลยตัวนี้ จำจัด kicking power อยู่ที่84นะผมแล้วก็การกระโดดอยู่ที่81นะครับการทรงตัวอยู่ที่85แล้วก็ stamina อยู่ที่85 stamina ก็อึดอยู่นะ อันนี้เขาให้ boost มาเป็น off the ball นะครับผม ก็จะมี boost อะไรวะ boost การรับรู้ในเกมบุกแล้วก็ความเร็วแล้วก็การเร่งความเร็วและพลังงานนะครับ อันนี้ผม boost เป็น shooting นะครับก็จะมี การควบคุมบอลการจบสกอร์พลังการเตะและการปะทะนะครับ อันนี้ก็เป็น skill ของโอบาเมยองนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรอ่ะ เออมันเป็นภาษาไทยอ่ะ คือเปลี่ยนผิดนะ แล้วก็เป็นที่ผมเสริมเข้าไปนะครับผม โอเคครับเราไปดูในเกมดีกว่านะว่าเปียร์เอมิลิกโอบาเมยองร่างนี้จะตึงหรือเปล่านะ ครับผมตอนนี้ก็ อยู่ในเกมแล้วนะผม อาจจะไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงผมแล้ววันนี้ฝนตกแต่มันเรียนนั่นแหละผมอาจจะได้ยินอยู่ มาครับผมได้เปิดก่อนนะ เป็นเจ้าบ้านนะผมวันนี้ นี่ผมชื่อผมโปรดระวังเดมเบเล่ ใครที่อยากดูเดมเบเล่ร่างแต่งก็คอมเมนต์ไว้นะผมเป็นร่างที่ผมอัพเองนะ แต่ว่าจะไม่โหดเท่าเดมเบเล่ร่างคนอื่นเขานะ แต่ว่าผมอัพแค่นั้นเฉยเป็นเดมเบเล่ที่เร็วแค่ speed นะผมอย่างอื่นไม่มีเหี้ยอะไรเลย มีดีแค่ speed อย่างเดียวนะผม speed คือ speed จริงๆโอ้แล้วลูกนี้ครับคานออกมาตัดได้ก่อน อย่างนั้นมาครับโอลิเวอร์คาน ลุดกุลิต ขวาโล่งๆให้เมสซี่ครับผมปล่อยจอยแล้วกันอ้าวเมสซี่ได้เฉยเลย สวยครับปาบา ยาตูเร่ เซฟครับผม เดโก้คอสตา เลโอเนลเมสซี่ เมสซี่108เมสซี่108เวสคน101อ่ะแน่ เมสซี่รออะไรวะเฮ้ยมันต้องมีศูนย์แน่นอนเฮ้ยไงกุลิต กับโดนไอ้วิซูด สวยคอต้ายาวเลยทีนี้ มาแล้วโอบาบิยองไม่ได้ครับ ไรกัด มีทั้งไรกัดทั้ง กุลิตเลยนี่หว่า ดีมีฟันบัตเทนนะครับไม่งั้นเป็น3ทหารเสือ โอ้เกือบโดนซะแล้ว ปวดระวังโอบาบิยอง ไปละโอ้เป้ไม่ได้ปะ โดนโทนี่ดำนะผม ตัวมาตัวมา ตัวมาตัวมา โอ้แล้ว มีซูดเพื่อน วีเทพได้อย่างนี้แล้วยกอู้ไม่ได้ครับโดนยันคอลเลอร์เฮ้ย ไอ้ยันคอลเลอร์นี่หว่าจำได้มึงยิงกู มึงโหม่งซะกองหลังกูไปไม่เป็นเลย แต่ไม่ใช่คนนี้นะ ใครก็ไม่รู้เจอในแรง แม่งโดนไป 5-0 นะผม พอเลย อ้าวโอบาบิยองลูกนี้ แล้วลูกโอ้กูไปเล็งทำไมเนี่ยทำไมไม่วิ่งไปเลย งงจัง แล้วเปิดเอ็มบัปเป้เปิดม่วงลูกนี่โอบาบิยองโอ้โหติดโอลิเวอร์คานว่ะเฮ้ย อุตส่าห์ไปแย่งมาได้แล้วกูไม่น่าไปเล่นลิ้นเลยครับผมไม่น่าไปกดแบบว่าจะปั่นเลยนะ เอ้า เคลียร์ไหมเนี่ย30 นาทีผ่านไป1 ใน 3ผ่านไปแล้ว แล้ว สวยครับ ตัวนี้ผมเอาลองเอามาเล่นดูเลยเดี๋ยวผมถ่ายลงคลิปหน้าครับผมไอ้อะไรว่ากล้องหลังอะ เอาอย่างนี้ โอบามิยองหลุดแล้วครับหลุดแล้วครับโอบามิยองไปแล้วไปแล้วอย่างนี้ยิงยิงโอบามิยองสวยครับ 1-0งี้ดีวะเปียเอมลิกโอบามิยอง ดูครับจังหวะแทงวิ่งมาจากครึ่งสนามครับผม สวยจัด มาที่รายการครับผม ลียงตูราม เฮ้ยทีมเขาแม่งตำนานเต็มทีมเลยนี่หว่า ทีมกูมีแต่ตำบล
Esta jugada es clave, primero la rapidez de pensamiento y segundo la velocidad con los pies.
สวยครับ เจมเคลียร์ไปก่อน
Es que así es imposible
แต่ตอนนี้เรามาลองมารีวิวคลิปหน้านะผม ไอ้เจมส์เนี่ยแล้วก็มีอีก2ตัวนะครับเป็นอะ
¿Y quién abre el marcador otra vez?
ไรวะ
Pues el de siempre, el de siempre. Gran inyección de moral para su equipo.
การ์ดเขียวนะผมการ์ดเขียวสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวเราดูกันเอามานี้โอบาบิยอง ไม่ไปดีกว่า โอ้ไปคิดนานเกินไปครับ คิดนานไม่พอไปวิ่งใส่เขาด้วย โดนตัดเลยทีนี้ โอเคครับมาที่คอสตา หมุน turn ทีนึงกวนตีนเท่าไหร่เคลียร์ไปครับ เคลียร์ไปเลย โอเคครับจบไปแล้วครับครึ่งแรกกับ มาครับครึ่งหลังมา แฟงไรกะ นะ ยายาตูเล่ยิงซะงั้น ยิงอะไรแย่งแย่งแย่งครับผมพูดผิด ยายาตูเล่ อ้าวบัสโตนี่เคลียร์ไปเลยลูกพี่ ซันไปแล้วจ้า โอ้ซัน speed ไม่ได้ครับ โดนตุลามคงกำเนิดซะงั้น อ้าวแล้วอย่างนี้ลิวันโดได้ไหม โอ้ไม่ได้ครับซาลิบาก็คุมกำเนิดนะครับ โทนี่ดัม มาที่แฟงไรกัดยายาตูเร่ ลุดกุลิต โยนครับ ทีมเขาแม่งมีแต่ epic นี่หว่า ไปรับโอเบยอง ลงมาลูกนี้ครับลิวันโดโอ้โหจะไม่ได้ครับ แม่ ไม่งั้นจะยิง1 assist 1 MVP เลยครับโอบาเมยอง ไม่ได้ครับโซเลส พี่เดป้อมพันเคลียร์ไปก่อนครับไม่ได้ครับ บัสโตนี่ยาวขึ้นมาครับ ต้องเปลี่ยนเอาเดมเบเล่แล้วก็ฟิลันเดเรสลงมาซะแล้ว เพื่อความเป็นสิริมงคลของทีมนะครับ เอ้าคาร์ลอสไปกิ้งอย่างนี้โดนแล้วโอ้โหคอสตายังช่วยไม่ได้ครับ แม่คาร์ลอสไป กดผิดนะครับผม เชฟมาแล้ว ใครวะเนี่ย เลโอเนลเมสซี่ เปิดมาครับแล้วลุดกุลลิตโอ้โหลูกนี้ครับนึกว่าเข้าแล้วไม่ใช่นะ คอสตาถึงกระบุนเลยครับโมลินใส่ หน้าเลยครับทีนี้
El disparo tan ajustado que ha estado rozando el palo, pero bueno.
เดโก้คอสตา จะจ่ายไป ให้โอบาบิยอง โอบาบิยอง เอาให้ใครไม่รู้ครับเจมไปก่อน โอบาไปแล้วครับตอเลสวิ่งไปแล้วโอ้โห โดนตุลามครับ
Ni que le hubiera entrado miopía momentánea, ¿eh?
ไม่ได้ครับ
Porque tenía opciones a su alrededor para poder continuar la jugada.
ลิมโดโอ้โหลูกนี้ครับยายาตูเล่มึง เล่นอะไรไงวะไม่อะไรครับ ให้ไปตูเล่ของซิตี้เรา อ้าวส่งไปซ้ายครับ ให้ส่งไปขวา โอ้สับสนซ้ายขวาแล้วกูช่วงนี้ วีรเทพป้อมพันธ์วีรเทพป้อมพันธ์แล้วโอบาเมยองมึงยิงก็ได้ ขอโทษที่กดยิง กูกลัวมึงไปอันนี้กูเลยกดยิงเลย ขอโทษขอโทษโอบาเมยอง
Pero ¿cómo se puede fallar eso?
สงสัยต้องจับก่อนไหม
¿Cómo se puede fallar eso? Una ventaja de 2 goles sería prácticamente irremontable.
โอบาไปแล้วไม่ได้ครับ ไม่ทันอ้าว แล้วงี้ครับตอเลส
Yo creo que es algo muy válido.
ให้เขาเคลียร์ไปก่อนเนื้อได้ คันแน่ครับ
Habrá quien no lo entienda, pero lo razonable es.
เป็นสูตรนะครับสูตรทุกคนต้องเข้าใจผมด้วย เพราะมีคนมายืนเลยเหรอ เปิดเข้าตรงนี้แม่ง เกือบได้ครับ บาติสตุต้า สวนโดนสวนมาแล้วครับ ระวังครับอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้มัน เมสซี่โอ้โหฟาวครับลูกนี้จุดโทษ โอ้โหโดนจุดโทษเลย เอาโดนแดงด้วยทาโกสกี้ ทาโกสกี้โดนแดง โดนจุดโทษด้วยกู ขอดูหน่อยครับ เมสซี่วิ่งมาอย่างนี้ทาโกสกี้โอ้โห เน้นเลยสัตว์ไม่มีบอลเลย
Creo que anda bastante revolucionado y esa es la mejor postura.
ก็กลัวเม สซี่มันยิงไง ก็ต้องอันนี้ครับผม
Cuando está a punto de finalizar el partido, lo último que necesitas es ponerte nervioso.
แม่งเอาไงดีวะซ้ายขวาวะ นอกประตูมายิงแล้วเนี่ยโอ้โหโอลิเวอร์คันยิงซะด้วย ซ้ายขวาดีวะ ขวาแล้วกัน อุ้ยเซฟสัตว์โดนกูสวนโดนกูสวน ไม่ทันนะ ถ้ากูทันนะมึงโดนกูสวนแล้ว โรทามซิอุด ตอนนี้เราต้องรีบจบนะเพราะว่าเราไม่มีหลังแล้ว เยอะๆตุเหร่
Tienen que ser un poquito más incisivos para llegar a estas posiciones, ¿eh?
เอาไป แล้วครับ โอ้ไม่ได้ครับอ้าวแล้ววาบิยองลูกนี้ครับโอ้ย ยกให้เบเล่นะครับ เอาแล้วอย่างนี้บัตติสตูต้ามา จะให้ไม่ได้ครับปัตตูนี่เคลียร์ไป ขอแค่4 นาทีครับไม่โดนก็พอแล้วโอ้บาโอ้โห ระวังครับเหลือตัวเดียวแล้ว คุณทำได้คุณทำได้ทุกคนสวย อย่างนี้ดิวะ สวยครับผม ชนะไป ดูคู่แข่งหน่อยครับคู่แข่งอยู่ โอ้ดิวิชั่น2นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าใครที่มีโอบาเมยองร่างนี้ก็น่าจะอัพไปเล่นแล้วนะซึ่งมันก็โหดจริงๆนะครับผมสำหรับโอบาเมยองร่างนี้ ปกตินี่ยิง 2-3 นัดนะผมว่าวันนี้แปลกหน่อยนะครับยิงนัดเดียวยิงลูกเดียวนะครับโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไรก็ขอแค่นี้ก่อนเลยนะครับ
Quisiera dar también las gracias.